สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้าๆ แบบนี้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับบ่าวตาคนเดิม ก้อยซอยจุ สองคนเนาะมื้อนี้ เพิ่นหนีไปเฮ็ดงานเบิดแล้วมื้อนี้ ไผก็ได้
บีแท้เด้อพี่น้อง
<laughs> บีแท้ ขมอำลำ ปลาเนี่ย พอแล้วบ่ก้อยเนาะ พอแล้ว ก้อยจุเนาะ แก่แล้วนะ จังหวะ
เอามาอย่าง
มากระดัน
มีแต่อยากนอน
มา มา มา
โอ้ย เสียงมันไลฟ์สดพร้อม
โอ้ย เฮ็ด ข่อยเฮ็ดได้เลยข่อย
ไลฟ์สด
ปรุงพร้อม ไลฟ์สดพร้อม เฮ็ดเอง
เอาขวดไปตั้งไว้ใกล้ๆ นี่มันจึง
เฮ็ดเอง ไลฟ์สดเอง
ตัวนี้ว่าซั่น แต่ถ้าบ่มีตัวนี้มันก็บ่ค่อยคล่องคอปานใด มันบ่ค่อยลื่น ก็บรรยายไปพร้อมว่าถ้าว่ามีตัวนี้กรึบ
ว้าย ตัวนี้มันขาดบ่ได้อยู่แล้วนะ
ตัวนี้มันยายบรรยายด้วยภาพ มันต้องเว้าพร้อม
เอามาพี่น้องมา กินข้าวกับบ่าวตาเขยลาวอีกแล้ว เขยลาวหรือเขยไทยบุนี่
เขยลาว
หรือเขยเกาหลีบุ <laughs> เขยเกาหลี <laughs> ว่าจักเดียว
บ่ทันได้กลับลาวอยู่
ขมอำลำ กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ว่ามันลาบหน่อยๆ เนาะ หลายเติบอยู่ กินฮอดหมู่กับคนเด้วะ โอ้ บ่ได้กินข้าวนำกันจักเทื่อเนาะ บ่ได้กินลาบนำกันจักเทื่อว่ะ ซดเอาอาจารย์ สดๆ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง กินข้าวกัน อาจารย์เพิ่น
อยู่บ้านเขา